เพราะว่าผิวเด็กบอบบาง เกราะป้องกันผิวหรือเซรามายยังทำงานได้ไม่ดี มักจะเกิดปัญหาผิวได้ง่าย เช่นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังหรือผื่นแพ้น้ำลาย ตุ่มคันแดงอักเสบ หลังยุงกัดมดกัด เมื่อลูกเกิดปัญหาผื่นแพ้ลูกเองก็ไม่สบายตัว คันเกางอแงนอนหลับไม่สนิท แล้วถ้าเกิดปัญหาผื่นแพ้นั้นเป็นเดิมๆซ้ำๆแม่นี่ยิ่งปวดใจ เพราะใจแม่นั้นก็ไม่อยากให้ลูกทาสเตียรอยด์บ่อยๆ ปัญหาผื่นแพ้ทุกรูปแบบทุกเพศทุกวัยแก้ได้ โดยไม่ใช้สเตียรอยด์เวลาที่ลูกมีอาการผื่นแพ้แดงคัน ทาผิวหนังส่วนนั้นด้วย บีแพนเธนเซนซิเดิร์มครีมตัวนี้ ปราศจากสเตียรอยด์สารกันเสีย สี น้ำหอม และแอลกอฮอล์จึงทาผิวหนังที่มีปัญหานั้นได้ทุกวัน และผ่านการทดสอบทางการแพทย์ ยิ่งมั่นใจปลอดภัยกับลูกน้อย ที่อายุ หนึ่ง เดือนขึ้นไปสามารถใช้ได้ค่ะ ด้วยสูตรผสมพิเศษจาก Lipid Lamellar Technology และโปรวิตามิน บี ห้า ที่ช่วยลดอาการคันได้ภายใน สามสิบ นาที จึงช่วยลดอาการคันอย่างได้ผล และมีกลีเซอรีนช่วยผิวชุ่มชื่น ให้ผิวกลับมาเป็นปกติลดอาการคันการระคายเคือง บีแพนเธนเซนซิเดิร์มครีมตัวนี้ได้รับรางวัล Most Promising Product จาก Asian Parent ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่ะ บอกเลยลูกใครที่มีปัญหาผื่นแพ้แดงคัน หรือไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนวัยใดที่มีปัญหาผิวผื่นแพ้แดงคัน คุณเองก็สามารถใช้ บีแพนเธนเซนซิเดิร์มครีมตัวนี้ได้ เพราะช่วยลดปัญหาผื่นแพ้แดงคันได้อย่างตรงจุด ร่วมกับเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นต่างๆ ที่อาจทำให้เกิดภูมิแพ้ เช่นฝุ่นไรฝุ่น อาหารที่กระตุ้นให้ลูกแพ้ เช่นลูกๆบางคนนะคะ แพ้นมวัว ก็ต้องเลี่ยงอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมวัว เลี่ยงอากาศที่หนาวจัดหรือว่าร้อนจัด เลี่ยงการอาบน้ำอุ่นจัดแบบนี้เป็นต้นค่ะ และเมื่อลูกน้อยเกิดปัญหาผิวผื่นแพ้แดงคัน ก็ใช้ บีแพนเธนเซนซิเดิร์มครีมทาได้บ่อยครั้ง สบายใจหายห่วง เพราะว่าไม่มีสเตียรอยด์เพียงเท่านี้นะคะ ปัญหาผื่นแพ้แดงคันของลูกน้อยก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อลูกหรือตัวคุณเองมีปัญหาผื่นแพ้แดงคัน ใช้ บีแพนเธนเซนซิเดิร์มครีม